สุดยอด
มามามา
พี่การขยับขยับเข้าไปเลย เอาไอ้ใจเข้าไปอยู่ตรงนี้เออนั่นแหละ
จะเหมาเหรอคะ ใครทำอ่ะ อย่าโดนแก้วพี่ โอ้ย เหมาเหรอจ๊ะจะเหมาเหรอ ทุกคนโอเคนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปเสียบ
ของทีมงานเมื่อกี้เห็นทีมงาน
พร้อมจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หันไมค์เข้าเฟรม
อ้าวแน่ใจนะของใคร
โอเคแม่ออยเริ่ม
บังใครไหมฝั่งนี้ไม่นะ อ่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้างตัวนี้
ครับ ครับ ก็โอ้เป็นเกียรติมากนะครับก็เอางานวิจัยนะครับของทาง นาโนเทคนะครับสวทชนะครับเป็นงานวิจัยเรื่องของพลูคาวนะครับเอามาสกัดด้วยเทคโนโลยีแบบเขาเรียกว่า emulsion นะครับก็คือทำอนุภาคให้มันเป็นแบบนาโนเมตรหุ้ม ตัวพลูคาวไว้จริงๆพลูคาวกับคนไทยอยู่กันมาโอ้ผมว่าเป็นหลายร้อยปีนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศและของโลกเลยล่ะที่เราเอานวัตกรรมที่มันเป็นนวัตกรรมแบบ ระดับแบบ แนวหน้าเลยตอนนี้นะครับเอามาใส่กับสมุนไพรไทยแท้ๆซึ่งทานเป็นใบสดๆก็มีประโยชน์ดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มมูลค่าเพิ่มประสิทธิภาพของมันเข้าไปก็เป็นเกียรติมากครับที่บริษัทของผมนะฮะก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้
เราตั้งใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงบ้าง
ผมตั้งใจมากมากๆเลยครับเราร่วมกันพัฒนาสูตรกันมาทำงานหลังบ้านกันมาเป็นปีนะครับเกี่ยวกับ Product นี้แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น Product แรกนะครับใน บริษัทของผมก็ชื่อผมเองเลยครับ Dome Welltality นะครับ
มันช่วยอะไรได้บ้างคะตัวนี้
คืออันดับแรกเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบภายในนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยพอเกิดการอักเสบภายในเนี่ยแน่นอนโรคถามหานะครับอันดับที่2เนี่ยช่วยต้านไวรัสนะครับอันดับที่3เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับข้อกระดูกนะครับ คนผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดต่างๆเหล่านี้ รับประทานแล้วจะดีมากๆนะครับเพราะเรามีผล test นะครับจากคนจริงๆนะครับไม่ได้ test เฉพาะกับสัตว์กับหนูนะครับ test กับคนจริงๆนะครับโดยทาง Nanotech เนี่ยก็เป็นเจ้าของนวัตกรรมนี้นะครับเราก็เอามาต่อยอดเอามาส่งต่อให้ทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมกันนะฮะ
ก็คืออุ่นใจไหวแบบเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์เราแบบได้มาตรฐาน
อุ่นใจ
แน่นอน
มากๆแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องเลยนะครับรวมถึงโรงงานที่ผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
DOD Biotech จำกัดมหาชนเป็นโรงงานแรกในประเทศไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตของ DOD เนี่ยจริงๆแล้วเขาไปถึงเลเวลในการผลิตยาแล้วครับเขาไม่ใช่เป็นแค่โรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปนะครับเขามีมาตรฐานที่สูงเกินกว่านั้นผลิตเป็นยาได้เพราะฉะนั้น ตัว D9 Inno Oils เนี่ยนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่า มีคุณภาพเต็มที่
เราคาดหวัง
ทุกกระปุกครับ
คาดหวังยังไงบ้าง ความสำแบบอ่ะอยากให้คนตอบรับยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ผมมองว่าเราผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับยอดขายเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโอเคเราทำธุรกิจแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวนะครับแต่สิ่งที่เรา คาดหวังนะครับผมอยากให้ คนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับอย่างน้อยอ่ะดีพอที่จะ ไม่เป็นภาระคนอื่นนะ
อืม
คนไทยตอนนี้ก็กำลังก้าวสู่ ประชาคมผู้สูงอายุนะในประเทศเรานะ เขาบอกอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนที่เข้าเกณฑ์สูงอายุเนี่ยประมาณ 36% ของประชากรบ้านเรา ก็ถ้าวัดจากประชากร70ล้านคนนะฮะเราจะมีเกือบ20ล้านคนนะที่เป็นคนผู้สูงอายุนะครับผมมองว่าถ้าเราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆปูทางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะโรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือพิการของคนไทยหลักๆเนี่ยมันคือโรค NCD โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินการพักผ่อนการใช้ชีวิตทั้งนั้นการสูบการดื่มทั้งนั้นนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดถึงเวลานั้นอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องใช้งบประมาณเรื่องภาคสาธารณสุขนะฮะในการที่เราจะต้องมาดูแล ผู้สูงอายุเหล่านี้เท่าไหร่
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือเป้าจริงๆของ โดมีนายนะโดมีนายคือชื่อแบรนด์นะครับส่วน D9 Inno Oil เนี่ยคือชื่อ Product แรกของแบรนด์
อืม
นั่นคือเป้าของบริษัทเรา Dome Vitality คือยกระดับคุณภาพนะฮะ เพื่อคนไทยที่มีสุขภาพที่ดีเพราะเราหลีกเลี่ยงเรื่องความแก่ความชราไม่ได้เนาะแต่เราทำให้เราแก่แบบมีคุณภาพได้ครับ
อืม ใครสนใจอ่ะสมมติว่าอยากซื้อเนาะมาทานอะไรเงี้ยเรา
ครับ
ทางไหนได้บ้างช่องทาง
จริงๆแล้วตัวแทนตอนนี้เรามีการเปิดรับตัวแทนและมีตัวแทนทุกภาคแล้วนะครับตอนนี้ก็ซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับตัวแทนก็จะได้ ดำเนินกิจการกันอย่าง happy ด้วยนะครับหรือถ้าใครสะดวกเป็นการซื้อแบบพวกอีคอมเมิร์ซก็มีหมดเลยครับทุกบ้านทุกสีส้มสีมีหมดนะครับก็หาง่ายครับ search ชื่อได้เลยครับ D9 Inno Oils ครับผม
อืมอ่ะ ฝากแล้วกันเนาะฝากโดม
ฝากครับก็จริงๆเป็นการสตาร์ทที่ผมว่าดีมากครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นงานระดับนวัตกรรมระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับออกมาเพื่อยกระดับสินค้าไทยรวมถึงสร้างตลาดนะฮะสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับแทนที่เราจะต้องปลูกพืชแล้วก็ขายกันเป็นตันๆนะครับในราคาโลละ4บาท5บาท
ครั้งหนึ่ง
เรามาปลูกพืชที่สามารถแปรรูปนะครับแล้วก็ยกระดับนะครับเพิ่มมูลค่าอาจจะกลายเป็นโลละหลายหมื่นหรือโลละเป็นแสนอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ในองค์รวมทั้ง ภาคเกษตรกรนะครับภาคประชาชนรวมถึงภาคผู้บริโภคที่ได้ benefit ในเรื่องของสุขภาพครับฝากไว้ด้วยครับดีนาอินโนออยล์ครับ ขอบคุณครับ
เอามา
อีกเรื่องหนึ่งขอถามประเด็นกับนางงามกัมพูชา
ครับ ครับ ครับพี่
ยังไงคะคุณไปส่งสายตาเย้ายวนจีบเขาทางสายตาเหรอคะเขาบอกว่าแบบนั้น
ไปจีบเขาจริงไหมคะพี่
ตาผมหวานไหมครับพี่
สาย
อ่า
ในสายตา
เอาลองดูลองมองคนนี้ดู
ในสายตาเป็นไงสายตาเย้ายวนเป็นไง
ผมไม่รู้หวานหรือง่วงอะวันนั้น
รู้สึกถึงความเย้ายวนไหมคะวันนั้น
เพราะว่า ก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ
เอาอี
ครับผม
คนรู้เพราะว่าเราตะลึงหรือยังไง
น่าจะแอร์เย็นนะครับพี่ครับ
อะอย่างพอมันมีอย่างนี้เรารู้สึกยังไงครับข่าวนี้ออกมา
ผมว่าจริงๆอาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้ครับเรื่องแบบนี้บางทีเหลี่ยมมุมกล้องมุมหนึ่งที่มองไปมันก็อาจจะเห็นภาพเป็นอีกแบบหนึ่งมุมหนึ่งที่คนมองมาเนี่ยมุมพี่มองก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้เริ่มลีลาแกเริ่มมาแล้วเดี๋ยวนะ
เอาช็อตที่เขาเล่าว่าชนกันตรงหน้าห้องน้ำในบาร์แห่งหนึ่งแล้วแบบเหมือนเราแบบส่งสายตาจีบเขา
ผมจำไม่ได้เลยอ่ะ ผมพยายามนึกว่าเอ๊ะผมไปบาร์ตอนไหนอ่ะ
เย้ายวนเขา
ค่ะ
แล้วก็ไม่น่าจะได้ไปนะครับงานวันนั้นผมจำได้คืองานสงกรานต์
ค่ะ
ครับแล้วก็เขาก็เชิญศิลปินไทยแล้วก็มีดีเจระดับโลกมาด้วย มาเป็นเทศกาลเขาอะครับมีการเอาเครื่องบินมาจอดอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆแล้วก็มีการแถลงข่าวมีน้องๆดาราจากไทยไปหลายคนครับแล้วเขาก็จะมีเชิญทาง นางงามของทางนู้นนะครับมาเป็นเกียรติของงานเขาก็คงอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเปล่าที่อาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่มีการคือภาษากายเราอะสายตรงสายตาเราไม่ได้มีไปทำให้เขาเข้าใจผิดหรือเขายังไงคิดไปเองมโนหรือเปล่าหรือยังไง
ผมก็พยายามมองว่าเอ๊ะผมจะ ไปตาเยิ้มตาหวานไหมหวานไหมฮะอย่างนี้หวานไหม
ว่า
เฮ้ยนี่เขาเคิร์มแล้วเนี่ยเขาฟินแล้วเนี่ย
มองไปที่กล้องมองไปที่กล้องมองไปที่กล้อง
ก็ไม่นะครับก็แต่งงานแล้วด้วยจะไปหวานอะไรใช่ไหมครับ
อืม
ครับ เขาก็มองเป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่างเงี้ยแหละครับน่าจะเป็นเรื่องไม่ได้ซีเรียสเลยมองเป็นเรื่อง
แสดงว่า
สนุกสนานไป
ตอนเป็นท่านทราบข่าวมีอะไรกันบึ้มๆในบ้านไหมมีระเบิดลงบ้างไหมในบ้าน
โอ้ยไม่มีพี่ไม่ มีเลยครับน้องค่อนข้างให้เกียรติผมมากๆแล้วก็โทรศัพท์ยังไม่เคยเช็คเลยอะครับใช่ โชคดีไป
ส่วนตัวเราเองอะคะพอเห็นข่าวมันค่อนข้างจะเป็นข่าวดังเนอะ
ครับ อะไรนะครับ
ข้ามประเทศเลยอ่ะ
ข้ามประเทศเลย
แล้วเหมือนเราแบบ
อ๋อ
อย่างนี้
ผมว่าจริงๆมันอาจจะเกิดจากกระแสแรงเหวี่ยงของเรื่องอื่นๆมากกว่าเพราะตอนนั้นเอาตรงๆถ้ามันมีวาระอะไรบางอย่างแบบนี้อยู่ก็ทุกเรื่องก็สามารถจับสามารถโยงสามารถอะไรได้หมดนะครับแต่จริงๆแล้วผมอาจจะเป็นผู้ชายที่สายตาหวานแล้วก็
อ่า
เออ
โดยธรรมชาติแต่กำเนิดนะครับซึ่งนี้ก็คง ต้องขอโทษด้วยครับ
เห็นพี่โดมโพสต์บอกว่าเริ่มระแวงเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
ครับ ตอนนี้ผมเลยซื้อแว่นดำมาหลายอันเลยครับพี่
ป้องกันเหรอ
ผมพยายามใส่แว่นครับพี่ใส่แว่นดำไป
เออ แล้วเรื่องคุณใส่มนต์ดำอะไรพี่โดมก็ระหวาดระแวงใช่ไหมคะ
<laughs> พี่พูดนี่ผมก็เริ่มคิดอีกแล้วเนี่ยตอนแรกลืมไปละ
เออ
เห็นห้อยพระเยอะอะค่ะ
ครับห้อย3-4องค์เลยครับมีเขี้ยวเคิ่หมูป่าอะไรด้วยครับ
อันนี้เอาไว้กันแบบ
ส่วนใหญ่กับผู้ใหญ่ให้มาครับพี่แล้วคืนนั้นเพลินรู้สึกว่าเอ๊ะเราแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยใส่นิดนึงจะได้แบบ
ไม่ได้
คุ้มครอง
ไม่ได้เกี่ยวกับกันอะไรเฉพาะกิจใช่ไหม
กัน
กันอะไรเฉพาะกิจช่วงนี้
ก็ครับก็พระกันอะไรได้ก็ประมาณนั้นแหละครับพี่ครับ
กันไว้ก่อน
ครับพี่
กลัวไหมพี่กลัวไหม
กลัวกลัวอะไรนะพี่
สำหรับเรา กับสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อจริงๆก็ผมเดินทางบ่อยไงผมไปต่างจังหวัดไปอะไรเราก็ต้องห้อยพวกนี้หน่อยแล้วบางทีเกี่ยวกับเรื่องแบบเขาเรียก คุ้มครองมานั่งเครื่องบินนั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าเลี่ยงไม่ได้หน้ามรสุมก็ยังต้องบินไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อีกช็อตหนึ่งขอเคลียร์เป็นช็อตที่สัมภาษณ์พร้อมกัน
ครับ
แล้วแบบเหมือนไม่ก็มีคน cap สั้นๆเหมือนสายตาเรามองมาทางเขาอะไรแบบนี้จริงๆเรามองเขาหรือมองพิธีกร
ครับ พี่เคยแบบเวลาไปจะสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่ได้ข้าวผัดอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ่า
เวลาไปหน้าร้านแล้วแบบมันมองไปคนละทิศอ่ะมันเป็นมุมพี่
อ่า
เออ
มันเป็นมุมที่บางคนเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรากำลังมองอันนี้อยู่แต่จริงๆแล้วแบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของ ทิศทางครับพี่ angle
กวาดสายตาเฉย
จริงๆผมว่าผมมองไปในทางพิธีกรด้วยซ้ำ
ๆเออเออ
อ่า
นะ ใช่ผมว่ามองอย่างนั้นด้วยแล้วก็จะมีน่าจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งที่ผมเหมือนไป
อืม อ่า
เออ
หัวเราะกับเขาจริงถ้าน่าจะเป็นประเด็นเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้มากกว่าที่ผมหันไปแล้วยิ้มใช่ไหมครับ
อืม เออ
แต่จริงๆหลายคนเขาก็เข้าใจได้ว่า ทางนู้นอาจจะเข้าใจอะไรผิดอะไรแบบนี้
ผมครับ ผมชอบผู้หญิงไทยครับ
โอ้
นี่
ผมหลงเสน่ห์ของผู้หญิงไทย
ย
ครับ
เพราะเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ใช่สเปคเขาเหมือนกัน
โอ้ย
ครับ
เห็นในโพสต์ไงในโพสต์เขาพูดเอง
ครับผม ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ใช่เหมือนกันเนาะเพราะเราก็สเปคหญิงไทย
ครับพี่
ก็เป็นว่าเคลียร์
ครับพี่เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เลยครับ
แต่เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้โกรธเขาใช่ไหมที่แบบพอการโพสต์ของเขามันอาจจะ
อุ้ยไม่เคยโกรธแหมพี่เคยเห็นโดมโกรธใครน้อยมากพี่โดมไม่ค่อยโกรธใครเลยครับ
อืมอ่ะอย่างพอมา
ใจเย็น
อ่ะเรื่องนี้จบไปอย่างพอมาทำธุรกิจเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแบบงานในวงการยังเหมือนเดิมไหมรับเหมือนเดิมไหม
ครับ อุ้ยทำเหมือนเดิมครับทำงานในวงการคืองานที่ชีวิตผมเลยแหละผมไม่รับไม่ได้แล้วเราแหมเราอยู่มาใช่ไหมครับเราอยู่มากี่ปีแล้ว
อืม
น่าแบบจำความได้เนาะนับไม่ได้แล้วก็ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่แล้วผมว่าก็ศักยภาพก็ยังมีอะครับทำได้ทุกอย่าง ก็ยังอยู่กันไปยาวๆถ้ายังรักกันอยู่ <laughs> แล้วก็ Product อันนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วผมมองว่าดาราเดี๋ยวนี้ทุกเขาไม่ใช่ดาราอย่างเดียวครับคนที่เป็นคนรุ่นใหม่อะครับก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาผมเองก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะจริงๆเคยเชิญพี่ๆไปงานตั้งแต่โดมเปิดตัววิตามินก็แบรนด์เดิมเนี่ยครับตั้งแต่ที่ตอนนั้นเปิดกันที่ห้างตรงสุขุมวิทใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
ก็แต่ว่าช่วงโควิดอะไรเราก็ slow กันไปเพราะว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันแต่นี้เราก็กลับมาพร้อมกับเรามีโอกาสที่ดีนะครับจากหน่วยงานที่เราไม่ทำไม่ได้แล้วอะนะครับเราไม่ทำไม่ได้แล้ว
อืม
ก็
แสดงว่า
ครับ
แสดงว่าเรามองว่าตอนนี้คือในวงการเราควรมีมากกว่าหนึ่งอาชีพใช่ไหมในการ
ไม่พอ
โอ้
ทำแบบ
ทุกคนครับไม่ใช่คนในวงการอย่างเดียวครับแล้วผมมองว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคที่เรา ซื้อมาแล้วขายไปแล้วอ่ะเราไม่ได้เป็นยุคที่เรา ซื้อปลามาแล้วขายปลาไปผมว่ามันเป็นยุคที่เราต้องขุดบ่อแล้วเราต้องเลี้ยงปลาเองเพื่อจะขายมันนะ
อืม
ครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม อีกเรื่องเป็นไรกับเจนนี่ขออีกนิดนึง
ได้ครับ
เอาเรื่องไปประมูลเสื้อประมูลกางเกงก่อน
สุดยอดเลยอ่ะ
เออยังไงบ้างสองตัวได้มากี่เท่าไหร่
ก็ อนุโมทนาสาธุกับคนจริงๆทุกคนเลยนะตั้งแต่ประมูล100อะไรก็สำคัญเพราะมันก็ไล่จากศูนย์มานะครับจนถึงบุคคลที่ได้ไปเสื้อนี่1,000,000นะครับก็อนุโมทนาสาธุเสื้อยืด คือจริง
สีขาวใช่ไหมพี่โดม
เสื้อยืดสีดำด้วยจ้ะ
ไม่ใช่ยืดสีดำกางเกงสีขาว
กางเกงสีขาวรู้สึกจะ500,000ครับก็ครับ
โอ้ 1.5 ล้าน
1,500,000พี่
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่ากางเกงสีขาวกางเกงในตำนาน
<laughs> เหรอพี่
เขาบอก
ครับโดนบังคับใส่ไปด้วยครับ
เออ
เขาบอกว่าอยากให้เป็นการกุศลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอ่ะก็ดีก็ ในเมื่อมันเป็นประเด็นไปแล้วอ่ะได้มาจะทำประโยชน์ได้ก็ดีครับ ก็ได้ประโยชน์จริงๆใช่เพราะน้องเจนนี่ก็เอาไปทำให้มูลนิธิจริง
เราเห็น feedback ไหมคะที่ออกมา
อ๋อ
ๆผมเห็นเต็มฟีดเลยพี่จนตอน
กางเกงคนแซวยับเลยอ่ะ
ใช่แต่ก็ไม่ได้โฟกัสมากเพราะเราคือผมออกกำลังกายก็ใส่พวกนี้อยู่แล้วนะพี่มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันก็อยู่ที่จับประเด็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เป็นครั้งแรกที่มีการประมูล
ก็
เสื้อผ้า
โดมตกใจพี่เพราะว่า
ที่สูงขนาดนี้นะพี่โดม
ใช่มันคือเสื้อยืดอะพี่คือจริงๆตอนนั้นอะไลฟ์ที่ผมไปเป็นพรีเซนเตอร์มันจบแล้วแล้วก็น้องก็บอกว่าพี่โดมอยู่ต่อได้ไหมพี่จับแบรนด์ของ คนทั่วไปได้ไหมผมว่าอุ้ยสบายเลยเนี่ยมีเสื้อยืดเป็นแบรนด์ของพี่คนเนี้ยเขา เขาเรียกอะไร video call มาขายอย่างเงี้ยครับผมก็เลยว่าไม่ต้องอยู่อย่างเดียวใส่ด้วยเลย
อ๋อ
พอมามันก็เลยกลายเป็นจากเสื้อที่ตอนนั้นเขาจะขายประมาณ300กว่าบาทมั้งฮะประมูลไปประมูลมาพอข้ามอีกวันได้1 ล้าน รู้สึกเป็นบุญครับอนุโมทนาดีเลย
กางเกงก็500,000
กางเกง500,000
ไม่ซักให้เขาด้วย
มันใส่มาแล้วอ่ะ
ตอนนั้นเขินไหม
ก็คือส่งไปอย่างนั้นเลย
ผมก็คว้าอีกตัวหนึ่งมาไว้เปลี่ยนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็วิ่งไปห้องน้ำบ้านน้องเจนนี่เปลี่ยนออกเข้ามาเลย
เออ เออ
ตอนนั้นเขินไหมคะ
เขินไหมตอนใส่ไรอ่ะ
ไม่เขินครับพี่เพราะว่านั่นแหละครับเราก็ใส่มาแล้วแล้วก็จริงมันเป็นประเด็นไปแล้วทีนึงไงใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ได้เขินอะไรเลย จะพี่ขำทำไมฮะ
จะใส่ไปอีกไหมจะใส่ไปอีกไหมกางเกงขาว
ประมูลไปแล้วแล้วคงไม่ได้ซื้ออีกแล้วรุ่นเนี้ยพี่
อ๋อไม่ใส่แล้วด้วย แสดงว่าคนที่ได้ตัวนั้นไปก็คือ
Limited
limited เลย
limited เลยไม่ซักด้วย
อื ม
พี่โดมมีเซ็นไหมเซ็นมีเซ็นเปล่า
ไม่ได้เซ็นเลยครับพี่เพราะว่าตอนโดมกลับบ้านยังไม่จบประมูล
อ่า
ใช่ก็ยัง run กันอยู่เหมือนน้องเขาจะปิดเที่ยงอีกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถอดปุ๊บพับปุ๊บ
เดี๋ยว11 11นี้เดี๋ยวไปอีก
อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่รู้จะเอาอะไรไปประมูลอีกครับ
มีอะไรแบบว่า
เดี๋ยวต้องขอคิดมุกก่อน
มีเขาแบบมี request แบบว่าพวกกางเกงกับเสื้อที่วิ่งไหมที่คุณไปใส่วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
PR ก่อนว่าจะ รอบนี้จะ
แบบไม่ต้องซักไง
ยัง
เออ
มีแซวในโซเชียลอย่างเงี้ยแหละครับพี่ก็สไตล์แบบ
มีไหมมีไหมเออ
จะเติมคอลเลกชันใหม่ไหม
พี่ๆแม่ยกต่างๆเติมใหม่ๆด้วยเหรอเอาอีกใช่ไหมฮะ
จะเติมคอลเลกชันใหม่ไหมรอบนี้ เออ
สีอะไรดีพี่
สีขาวนะสีแล้ว
เราครับ
สีขาวสีขาวน่า
เนาะ
สีเนื้อหรือ
จะฮิตสุด
อันนี้เสียงในหัวเขาเสียงในหัวเขา
สีขาวแล้ว พกไฟ พกไฟไปเองไปส่องเองด้วยกัน
ก็คือเดี๋ยววันที่11ไปไลฟ์กับเจนนี่อีกรอบ
เออ
ใช่ครับเดี๋ยวไปกันครับ
ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราโอเค
อืม
happy กับการไลฟ์กับเจนนี่ก็คือ
happy น้องเก่งมากครับน้องน้องเก่งแล้วก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีเลยครับ
ครับ
รอติดตาม
อืม
ครับพี่
โอเคขอบคุณนะค
โอเคจ้
ขอบคุณพี่ๆ
ะ
า
มากนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
insert หน่อยนะคะ
11 11
11 11ครับ หรือเอาเป็น C2 ดี C2
นี่
โอ้ตบมือเลยเดี๋ยวกัน
อันนี้เสียงในหัวแล้ว
หรือจะตาข่ายดีครับพี่โดม
โอ้โห มิสามารถทนดูตัวเองได้นะแต่แบบ
ต้องเอาเสื้อที่วิ่งไปอะไรเงี้ย
เนาะเนาะ
เออ
ได้ครับได้ครับนายแป๊บนึงนะ
เอาพี่ดอกแท็กมาที่นี้นิดนึงโอเคโอเคจ้ะหนึ่งสอง
จ้า
อีกรูปหนึ่งนะ
แล้วเอาแม่เมื่อกี้
โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นพี่โดมมองตรงไปก่อนค่ะไม่เป็นไร
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เรา
ได้แม่เดี๋ยวถ่ายให้ โอเคอ่ะ เสร็จแล้วไหมพี่ดอมเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
ขอบคุณครับเข้ามุมเนาะเข้ามุมโอเคจ้ะ
เข้ามุมถ่ายง่ายโอเคโอเค เออ
นี่
ได้ค่ะ
นี่ตั้งแต่แรก
รีบจังเลยอ่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะพี่โดมทางนี้จ้ากล้องหมู่บ้านจากกล้องหมู่ตัวแทนหมู่บ้านนะจ๊ะพี่โดมเดินเข้ามานิดนึงไฟตกหน้าโอเค
จ้า ตัวแทนหมู่บ้านเนาะ จ้า
ไม่เป็นไร 2 โมงครึ่ง
โอเค โอเคโอเคโอเคค่ะพี่เอาหล่อค่ะหล่อค่ะโอเคค่ะนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะขออีกทีนะเอาขอมุมนี้ บิดทางนี้นึงเอาแสงโอเคโอ้ยหล่อหล่อมุมนี้หล่อโอ้ได้เลยโอ้ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ฟิว
ว้า